อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้ก็จะไปตีแพ็ครายวันนะ วันนี้แพ็ครายวันมีเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับแพ็คที่จะพี่จะไปตีในวันนี้ก็คือแพ็คที่พี่ตีเป็นประจำนะครับ ก็คือแพ็ค ดี เอ็น เอ แดงอันนี้นี่เองนะ ส่วนแพ็คอื่นๆก็ตามเท่าที่เห็นเลย มีลีกเข้ามาด้วยช่วงนี้ แล้วก็ แพ็คอันนี้ น่าสนใจนะแพ็คนี้ของรางวัลข้างในพี่ก็เข้าไปดูมาแล้วค่อนข้างจะดีเลย แต่เดี๋ยวเราวันนี้ คลิปนี้เราไปตีแพ็ค ดี เอ็น เอ แดงกันดีกว่านะครับ พี่ก็ชอบสะสม ดี เอ็น เอ แดงนะของรางวัลก็จะได้พวก ดี เอ็น เอ แดงมาทำตัว ซูเปอร์ไฮบริดนะครับ นี่ โอเค สำหรับแพ็ค ดี เอ็น เอ แดงก็ ความยากความตึงก็อยู่ในระดับ ปานกลางถึงมากนะ เราก็ใช้ เจ้ายูดอนก่อนเลยตัวแรก แต่เดี๋ยวพี่จะแบบเอาจริงเอาจังเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ให้เสียเวลา แล้วก็อินโดแรปเตอร์ลงสองตัวเลย โอเค มา เราชนะทางนี้เราก็ขอชาร์จก่อนได้ มา เอ ไอ ตอนนี้มีสองแต้มนะครับ เปลี่ยนตัวตัวครึ่งบกครึ่งน้ำมา แล้วตีไหม ไม่ตีนะครับ แต่เราก็จะป้องกันสองชาร์จหนึ่ง มันป้องกันหนึ่งนะ ยังคงมีสองแต้มอยู่ แล้ว ไม่ตี โอเค เจ้ายูดอนก็ต้อง bye bye ละ ขอชาร์จสี่ มันป้องกันหนึ่ง ตอนนี้มันมีสี่แต้ม แล้ว ไม่ทำอะไร โอเค เราได้ต่อนะ ชาร์จสี่ โจมตีสี่ ไป โอ้ย เข้าแค่แต้มเดียว มันป้องกันถึงสามเลยอะ ตอนนี้มันมีห้าแต้ม ทำไหมเนี่ย โอ้โห แล้วโจมตีมาสี่กักอีก เออ ชอบกักเนาะ เวลาโจมตี ไม่ตีมาให้หมด อินโดแรปเตอร์ลงสนามมาก็ต้องจัดตีเผื่อไปหนึ่งแต้ม ต้อง ห้าแต้มเลยนะ โอเค แล้วเราก็ต้อง ชาร์จเลยแล้วกัน มา โอเค เข้าสี่ ไปนอนอย่างนี้ไปนอน มาตัวที่สอง มีสี่ แล้วก็ตีมาสี่นะครับเยี่ยม แต้มหมด โอเคอินโดแรปเตอร์ตัวสุดท้ายของเราต้องเก็บเขาสองตัว สำหรับตัวนี้ก็ต้องจัดสามแต้ม แล้วก็ป้องกันแค่สองก็พอแล้วก็ชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะ โอเคครับตัวสุดท้ายกินพืชนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร มีสี่ ไม่ทำอะไรเราก็ ตีเลย ด้วยแต้มหกแต้มเท่าที่เรามีไป เขาสี่แต้มไปนอนเรียบร้อย ชนะไปนะครับรอบแรกของการตีแพ็ค ดี เอ็น เอ แดงนะ ไม่ตึงเท่าไหร่ รับ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบนะครับไปต่อกันรอบที่สอง ยังมีตัวครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่นะ โอเครอบแรกอย่างนี้เราเอาเจ้าแองกิโลคอยาว แล้วก็อินโดแรปเตอร์ลงสองตัวอีก อ่ะน่าจะโอเคนะ มา เราชนะทาง เราเริ่มก่อนแล้วก็ชาร์จ ของเขามีสอง น่าจะเปลี่ยนตัวนะ เปลี่ยนตัว แล้ว ไม่ทำอะไรโอเคเราก็ขอป้องกันแล้วก็ชาร์จ มันป้องกันยังคงมีสองแต้มอยู่นะครับ แล้วก็ตีมาแค่หนึ่ง เหลือหนึ่งแต้มนะ โอเคเราก็ ต้องป้องกันแล้วก็ชาร์จอีกนิดนึง ป้องกันหนึ่ง ตอนนี้มันมีสามแต้มอยู่ แล้วก็ตีมาสองตีกักอีกแล้วอะ เหลือหนึ่งนะ โอเคเราก็ชาร์จสี่เลยแล้วกันนะรอบนี้ แล้วก็ไปตีหนึ่งชาร์จสี่ตีหนึ่ง โอเคไปชาร์จสี่ตีหนึ่ง มันเอาไปชาร์จนะครับหนึ่งแต้มของเขา ตอนนี้มันมีห้าแต้ม แล้ว ตีมาห้าเลย โอเคเรานอน อินโดแรปเตอร์ ลงสนามมาชนะทาง มันแต้มหมด เราก็จัดสองแต้ม แล้วก็ต้องป้องกัน สาม แล้วก็ชาร์จสามไป สองแต้มไป นอนซะ โอเค ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำของเขานะครับมีสี่ ตีมาเลยมา โอ้โหตีมาสามนะครับเหลือหนึ่งไม่เป็นไรอย่างงี้เดี๋ยวเราตีเผื่อได้ เรามีเจ็ดเราก็จัดเลย ตีเผื่อ แล้วก็ชาร์จไปสี่แต้มเข้าสามปังเรียบร้อย ตัวสุดท้าย มีสี่ แล้วก็ตีมาสี่นะครับแล้วก็ นอนนะสิ แต่ไม่เป็นไรเรายังมีอินโดแรปเตอร์เหลืออีกหนึ่งตัว แถมมีแต้มเจ็ดแต้มด้วย เราก็จัดเลยครับเจ็ดแต้ม ไป ไปนอนซะ ย่องไป แล้วก็โดดตะคุบ ฟับ ปับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับในรอบที่สองของการตีแพ็ค ดี เอ็น เอ แดงนะ ก็ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบนะครับ ไปต่อกันรอบที่สาม อ่ารอบสามนี่ยิ่งง่ายเลยไม่มีตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ สุพันโนก่อนเลยแล้วก็อินโดลงสองตัวไปเลย ไม่ประมาท เอ ไอ ชนะทางอย่างนี้ เราก็ ชาร์จก่อนได้ มา มันมีสองแต้ม จะเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวนะครับ แล้ว ไม่ทำอะไรโอเคเราก็ขอป้องกันสองชาร์จหนึ่ง ป้องกันหนึ่งยังคงมีสองแต้มอยู่นะครับ แล้ว ไม่ตีโอเคงั้น bye bye แล้วกัน ก็ขอชาร์จสี่เลย ป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จหนึ่งมันก็กลายเป็นสี่แต้มนะครับ ไม่ตีนะโอเคงี้เราก็ตอด ชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เข้าสอง โอเคครึ่งหลอดเหมือนกันนะเจอเราตอดไปตอนนี้มันมีหกแต้ม แล้วมันก็ตีเราหกแต้มหมดเยี่ยม เราก็นอน อินโดแรปเตอร์ลงมาแก้แค้นให้หน่อย ต้องจัด สองแต้ม แล้วก็ป้องกันสอง ชาร์จสี่ สบายสบายเลยรอบนี้แต้มเหลือๆไปเลยโอเค เจ้ากิก้าไคโลของเขากลับมาลงสนามอีกรอบหนึ่ง ไม่ตีนะ โอเค แล้วก็ชาร์จสี่โจมตีสี่ เอาเข้าสองแต้มนี้ก็นอนสิครับ ตัวสุดท้ายเจ้านกเมเทียของเขา มีหก เชิญเลย จะทำอะไรทำมาเลย ตีมาแค่สี่ โอ้โห รู้เกมอีก รู้เกมอีก อินโดแรปเตอร์ตัวสุดท้ายของเราลงสนามมา ก็จัดท่าไม้ตาย แปด แต้มได้เลยนะครับ ไป แปด แต้ม เข้าหก กระโดด ตะคุบ ฟับ ปับ เรียบร้อย โอเค ก็ชนะไปทั้งสามรอบของการตีแพ็ค ดี เอ็น เอ แดงนะครับ ไปรับ ดี เอ็น เอ แดงกัน โอเค ได้เยอะหน่อย ยี่สิบ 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 โอ้โห อันสุดท้ายได้ ยี่สิบห้าเองนะ ปกติอยากจะได้สักสี่สิบนะครับ แต้ม เจ ดับเบิลยู หกสิบห้า โอเค แล้วก็ไปรับ ดี เอ็น เอ แดง ได้อย่างละ สิบสอง นะ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับ สำหรับการตีแพ็ค ดี เอ็น เอ แดงนะ ซึ่งเป็นแพ็คที่พี่เข้าไปตีประจำนะ จะพยายามไม่ให้ขาดเลยนะครับ เพราะว่า ดี เอ็น เอ แดงเนี่ยสำคัญเลย เอามาสร้างตัวที่เก่งเลยอะนะครับ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้มาตีแพ็ค ดี เอ็น เอ แดงพี่ก็แนะนำมาเลยนะ อย่าให้พลาดนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ